สวัสดีค่ะ ขวัญเองนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ ก็กลับมาแล้วค่ะสำหรับขวัญกับ กลับมาทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นเพจ นะคะ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok เนาะหวังว่า TikTok จะไม่แบนเรานะที่เราพูดชื่อแพลตฟอร์มทั้งหมดที่เรามีเลยนะคะ ก็ เรียกว่าวันนี้ขวัญกลับมาแบบคลิปพิเศษหรือคลิปเฉพาะกิจหรือ อะไรก็ได้ special อะไรก็ได้ค่ะที่ จะมาเพื่อช่วยให้พรรคส้มหรือพรรคประชาชนเนี่ยได้ชนะการเลือกตั้งแบบชนะขาดเนาะก็ขวัญจะมาทำแบบพิเศษเนี่ยทั้งหมด 7 คลิปนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พศ 2569 เนาะก็ คิดว่ายังไงอะ คือประเทศมันวิกฤตจนขวัญอยู่เฉยๆไม่ได้อะค่ะขวัญต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ทางที่จริงก็เข้าถ้ำไปแล้วนะ <laughs> อย่างที่เห็นในคลิปล่าสุดก็คือเข้าถ้ำไปแล้วแต่ว่าโอเค ไม่เป็นไรกลับมาก่อนเนาะมาช่วยทำภารกิจนี้ให้สำเร็จก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าขวัญจะกลับมาทำช่องต่อไหมนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว 7 คลิปนี้นี่ขวัญเต็มที่แน่นอนนะคะ ก็จะมาเล่านโยบายให้ฟังเนาะว่า นโยบายในมุมของขวัญที่ขวัญชื่นชอบของพรรคประชาชนนี้น่ะคืออะไรบ้างแล้วเราอินจริงๆเราเจอปัญหามากับตัวแล้วเราอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนาะก็วันนี้ขวัญมาที่นโยบายเรื่องของการศึกษานะคะ ตามที่เห็นที่หน้าจอเลย ขวัญก็แค่กดคลิกคำว่านโยบายพรรคประชาชนเลยเนาะอันที่จริงเดี๋ยวก่อนที่จะมาหน้านี้นะคะ ขวัญไปที่ Google ก่อนเลยเนาะ Google นะคะ แล้วขวัญก็พิมพ์ว่านโยบายพรรคประชาชน แล้วก็แล้วแต่เราจะเข้าเลือกตรงไหนแต่เข้าตรงนี้ง่ายดีเนาะนี่นโยบายการศึกษานะคะขวัญคลิกที่เนี่ยลูกศรที่4เนี่ยค่ะก็คลิกเลย นี่แล้วก็มาที่หน้าเมื่อกี้ที่ขวัญโชว์ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอ้มีนโยบายหลายเรื่องเลยเนาะเดี๋ยวออกอันอื่นก่อนให้เหลือหน้าของนโยบายการศึกษาหรือว่าการเรียนรู้ของพรรคประชาชนนะคะ มี 19 นโยบายด้วยกันเนาะเขาจั่วหัวมาแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า เขาจะสร้างระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นและเท่าเทียม พัฒนาครูควบคู่ไปกับสวัสดิการนักเรียนที่จับต้องได้ ปรับปรุงโรงเรียนทั่วประเทศ พร้อมผลักดันพรบการศึกษาฉบับใหม่เนาะ ยกระดับการศึกษาอาชีวะ และเพิ่มโอกาสการเข้าถึงอุดมศึกษาอย่างเท่าเทียม เพื่ออนาคตของเยาวชนทุกคน ท่านสามารถเข้าไปอ่านชุดนโยบายของพรรคประชาชนได้ที่นี่เนาะ โอ้โห ในรูปที่เห็นน่ะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 รูปนะคะ ก็แล้วแต่ใครสนใจด้านไหนเนาะ ซึ่งจริงๆขวัญอยากจะเล่าทุกด้านเลย แต่ด้วยแบบเวลาเรามีจำกัดเนาะ แล้วเราอยากที่จะเน้นโฟกัสไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขวัญอ่านหัวข้อแต่ละอันให้ฟังเนาะ ก็อันแรกเลยนะคะ ซ้ายบนนะคะ มันคือด้านหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นหลากหลายแล้วก็เชื่อมโยงค่ะ โอเค หัวข้อที่2เป็นเรื่องสวัสดิการนักเรียน หัวข้อที่3คือเรื่องการพัฒนาครู หัวข้อที่4คือสนับสนุนการเรียนรู้นักเรียนและตลอดช่วงวัย หัวข้อที่5คือเรื่องการพัฒนาโรงเรียนเนาะ หัวข้อที่6คือเรื่องนี้เลยที่วันนี้ขวัญจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ลดงานครู ลดงานธุรการ แล้วก็เพิ่มระบบดิจิทัล หัวข้อที่7คือพรบการศึกษาฉบับใหม่ที่คืนอำนาจสู่โรงเรียน คืนเวลาให้กับครู แล้วก็คืนความสุขให้กับผู้เรียนนะคะ แล้วก็หัวข้อที่8สุดท้ายก็คือปฏิรูปอาชีวศึกษาให้เป็นการศึกษากระแสหลัก โอเค เรียกว่าถ้าชอบด้านไหน คำไหนที่รู้สึกอิน เข้าไปอ่านได้เลยค่ะทุกคน เราจะได้เปลี่ยนแปลงกันจริงๆสักทีเนาะ ขวัญในฐานะที่ทำอาชีพเป็นผู้สอน ไม่ว่าจะเป็นติวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นครูที่เป็นครูจริงๆเนาะ ขวัญเคยบรรจุครูผู้ช่วยในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาเป็นอาจารย์เนาะ ขวัญเห็นปัญหาหลายอย่าง แล้วก็หลายเรื่องมากๆเลยที่อ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ย ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศในด้านการศึกษาหรือการเรียนรู้มากๆนะ แล้วขวัญก็อินด้วย แล้วขวัญก็รู้สึกว่าอยากให้ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงสักทีนะคะ ขออนุญาตเลือกหนึ่งเรื่องหนึ่งด้านที่มัน น่าจะขวัญอินที่สุด แล้วก็น่าจะเรียกว่าหลายๆคนเจอปัญหานี้เนาะ หลายๆคนที่ดูช่องขวัญใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตอนที่สอนคณิตอย่างเดียวเนี่ย ก็เป็นคนที่สอบบรรจุใช่ไหม มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นข้าราชการครู อยากจะเลื่อนจากครูอัตราจ้างมาเป็นครูบรรจุถูกไหมคะ ก็นี่เลย เดี๋ยวขวัญอ่านให้ฟังนะคะ ว่านโยบายเกี่ยวกับการลดภาระงานเนาะ คืออะไรบ้างค่ะ โอเค อุ้ยไม่ใช่สิ ขอโทษ ขอโทษ ขออนุญาตย้อนกลับนิดนึง การเชื่อมต่อ อุ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนขวัญอ่านผิดใช่ไหม <laughs> พอดีว่าด้านนี้มันบัง จริงๆด้านที่6คือการเชื่อมต่ออุดมศึกษาเนาะ แป๊บหนึ่งนะ ขวัญต้องเลือกการพัฒนาครูนะคะ ขวัญจะเลือกด้านที่3คือการพัฒนาครูนะคะ ก็กดเข้าไป โหมีอีก4หัวข้อย่อย ซึ่งขวัญขอเลือกที่ลดงานครู ลดงานธุรการ แล้วก็เพิ่มระบบดิจิทัลค่ะ โอเค เนี่ยขวัญชอบวิธีเขาเรียก วิธีคิดวิธีแบบว่าสร้างสรรค์นโยบายของเขาเนาะก็ต้องบอกว่าขวัญเป็น active citizen คนหนึ่งที่ติดตามการอภิปรายแล้วก็การสัมภาษณ์ แล้วก็การดีเบตของนักการเมืองหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะพรรคประชาชนนี่แหละ คือวิธีคิดในการคิดนโยบายของเขาอ่ะ เขาจะมองมาจากปัญหาก่อน ก็เลยขึ้นต้นด้วย W อันที่1ก็คือ why เนาะทำไมต้องแก้ปัญหานี้ แล้วเขาก็ ไปสู่คำถามที่สองก็คือ what แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ไปสู่อันที่สามซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะ realistic ที่สุดคือ how นะคะ แล้วทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเนาะ ซึ่งสำหรับเรื่องของนโยบายการลดภาระงานครูลดงานธุรการเนี่ย มันมี 3 why 3 what แล้วก็ 3 how หลักๆเลยนะ เดี๋ยวขวัญอ่านให้ฟังนะคะ จริงๆไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติม คือทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วเนาะ อ่านให้ฟัง จริงๆมันสามารถที่จะ นี่เห็นไหม อ่านเป็นเสียงก็ได้นะ มันจะมีเสียงคนอ่านให้ฟังนะคะ แต่ว่าในไหนขวัญก็ทำคลิปแล้ว เดี๋ยวขวัญอ่านให้ฟังเป็นข้อๆไปเลยเนาะ นโยบายเรื่องอะไรนะ ลดงานครู ลดงานธุรการ แล้วก็เพิ่มระบบดิจิทัลใช่ไหม ก็คือทำไมถึงจะต้องแก้ปัญหานี้ค่ะ why ค่ะ อยากสอนแต่ไม่ได้สอน เจอปัญหานี้เยอะมาก นี่คือแบบ โอ้ย my god นี่คือสิ่งที่มันอยู่ในใจของเราตั้งแต่ตอนเราบรรจุเลยค่ะ อยากสอนแต่ไม่ได้สอน นี่คือเสียงสะท้อนความล้มเหลวของระบบบริหารจัดการที่ผลักภาระงานสนับสนุนเนาะ งานสนับสนุนที่ไม่ใช่งานสอนนะ งานสนับสนุนทั้งหลายเนี่ยไปให้ครูผู้สอน ทำให้ครูมีภาระที่ล้นเกิน กลายเป็นแผลเรื้อรังของการศึกษาไทยค่ะ 3ข้อเนาะ ข้อที่1ค่ะ กับดักงานธุรการ ครูจะต้องรับบทบาทที่ตัวเองไม่ถนัด ทั้งนักบัญชี จัดซื้อจัดจ้างเนาะ ซึ่งมีความเสี่ยงทางกฎหมายสูง ทำให้แทนที่ครูจะได้ใช้เวลาเพื่อเตรียมการสอน กลับต้องจมอยู่กับกองเอกสารจัดซื้อจัดจ้าง และบอกเลยว่าขวัญตอนบรรจุขวัญเป็นครูที่ทำงานทำหน้าที่พัสดุ แล้วก็มีครูหลายคนที่อยู่ในฝ่ายเดียวกันที่ทำหน้าที่แบบฝ่ายการเงินทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกหนักอึ้ง เรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราไม่ถนัดและเราไม่ได้อยากทำ แต่เราถูกบังคับให้ทำเนาะ อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักๆเลยล่ะที่ทำให้ขวัญต้องออกจากระบบราชการนะคะ ข้อที่2ค่ะ ทำไมถึงแก้ปัญหาเนาะ ข้อที่2ก็คือ มหกรรมการประเมินแล้วก็การดูงานค่ะ ระบบการประเมินวิทยาฐานะหรือการประเมินโรงเรียนอะเน้นอะไรรู้ไหม เน้นเล่มรายงาน เน้นอะไรอีกคะ เน้นการจัดบอร์ดนิทรรศการเพื่อต้อนรับคณะกรรมการ คือการปลูกผักชีทุกคน อันนี้ขวัญพูด คือขวัญไม่คิดว่ามันจะอยู่ในนโยบายอะคือเขาแบบเขาเข้าใจปัญหาที่เราเจอจริงๆเนาะ ขวัญก็จะชอบแซวกันกับเพื่อนตลอดว่า แกปลูกผักชีกันอีกแล้ว ปลูกผักชี ปลูกผักชีอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ในนี้เนาะ มันคือการทำผักชีโรยหน้าเนาะ ที่ขโมยเวลาคุณภาพที่ครูควรจะได้อยู่กับเด็ก นี่คือเรื่องจริงค่ะ ต่อไป ข้อที่3เนาะ ภาระงานที่นอกเหนือจากหน้าที่ งานนโยบายรายวันและงานจิปาถะเช่นรายงานโครงการงานประชาสัมพันธ์งานอาคารสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยที่สั่งการแบบบนลงล่างหรือว่าเป็นระดับแบบ top down นะคะ สั่งงานมาเลยจากจริงๆก่อนผอ.ก็คือมีระดับแบบนโยบายสูงสุดเลยใช่ไหมเจ้ากระทรวงใช่ไหมแล้วก็มาที่เขตใช่ไหมมาที่เขตมาที่เขตแล้วก็มาที่ผอ.ผอ.ก็สั่งงานต่ออะไรเงี้ยมาที่แบบเรียกว่าอะไรฝ่ายวิชาการมาที่หัวหน้าหลักหัวหน้าสกลุ่มสาระแล้วก็มาที่ครูเนาะ สั่งการแบบ top down หรือบนลงล่างที่บีบให้ครูจะต้องเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงจนสูญเสียสมดุลชีวิต กระทบใจเราอีกแล้วนะคะ นอกจากครูสูญเสีย สมดุลชีวิตแล้วผู้เรียนยังเสียโอกาสเพราะว่าอะไรคะครูขาดเวลาในการเตรียมการสอนและการดูแลเด็กเป็นรายบุคคลทำให้การเรียนการสอนขาดประสิทธิภาพและเข้าไม่ถึงกลุ่มเด็กเปราะบางนะคะ เกิดอะไรอีกเกิดวิกฤตศรัทธาในวิชาชีพที่ครูรุ่นใหม่เกิดภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์และปัญหาสุขภาพจิตสะสมจากการทำงานที่ไม่ถนัด และความกดดันจากการถูกตรวจสอบโอ้นี่ขวัญเอง นี่ขวัญชัดๆนะนำไปสู่การลาออกหรือการย้ายสายงานนะคะขวัญคือหนึ่งคนนั้นทุกคนที่เจอปัญหาในระบบราชการแล้วขวัญไม่สามารถอยู่ได้เนาะเขาได้สูญเสียอันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะ เขาได้สูญเสีย talent อะหรือคนที่มีความพยายามหรือคนที่มีไฟอะ ไปเยอะมากแล้วนะไม่ใช่แต่ตัวเราเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะสมองไหลแน่นอนระบบราชการจะไม่มีคนเก่งหรือคนที่มีความสามารถหรือคนที่พยายามอะหรือคนที่แบบ มี passion อยากที่จะพัฒนา มันจะแบบเป็นปัญหาที่เรื้อรังอย่างที่เขาเขียนไว้จริงๆเนาะก็หวังว่าจะไม่ เรียกว่าไงอะ จะไม่เจอปัญหาหรือจะไม่เกิดปัญหานี้อยากให้แบบรุ่นขวัญเป็นรุ่นท้ายๆที่เกิดปัญหานี้นะคะ นี่นำไปสู่การลาออกและการย้ายสายงานนี่คือดิฉันเองเนาะ ต่อไปแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวขวัญ เลื่อนขึ้นให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวส่วนตัวขวัญอ่านจากหน้าจอนี้เนาะ เราจะทำอะไรได้บ้างคะ What เรามุ่งเน้นที่จะแก้ปัญหาที่ต้นตอดังนี้ค่ะ ลดงานธุรการใช่ไหมต้องทำอะไรคือ1จ้างเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนเพื่อคืนครูสู่ห้องเรียนเนาะกระทรวงศึกษาจัดสรรงบประมาณจ้างเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะจ้างการเงินค่ะจ้างนักการภารโรงให้ครบทุกโรงเรียนด้วยรูปแบบและอัตราค่าจ้างที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับภาระและทักษะที่ใช้ในการทำงาน เพื่อให้นี่สำคัญนะเพื่อให้ครูได้ทำหน้าที่สอนเพียงอย่างเดียวหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะง่ายๆเลยนะเอาการเงินกับพัสดุออกไปจากครู มันจะดีขึ้นมากเลยจริงๆ สองค่ะ เมื่อกี้เกิดมหกรรมการประเมินใช่ไหมที่แบบเน้นแบบปลูกผักชีใช่ไหมเราจะทำอะไรเราจะยกเครื่องระบบการประเมินค่ะเราจะลดเอกสาร เราจะเปลี่ยนจากการตรวจเล่มรายงานเนี่ยเป็นการดูพัฒนาการจริงจากผู้เรียนเนาะหมายความว่าคืองานของเราคือการสอนเด็กใช่ไหมเราจะดูว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยทำให้เด็กเขาพัฒนาหรือทำให้เด็กเขาแบบเออ เรียกว่าอะไรอะเก่งขึ้นหรือดีขึ้น ไหมจากก่อนหน้าที่ได้เรียนกับเราอะเออโอเคไหม <laughs> โอเคแล้วก็ลดพิธีกรรมอุ้ยชอบคำนี้มากเลยลดพิธีกรรมลดพิธีกรรมเออมันคือพิธีกรรมจริงๆนะ ทุกคนพิธีกรรมเข้าใจคำนี้ไหมเออ ยกเลิกการจัดตั้งนิทรรศการต้อนรับกรรมการที่สิ้นเปลืองงบประมาณและเวลา โอเค <laughs> โอ้ยกว่าจะอันนี้อันนั้นอันโน้นนะโหแค่พิธีเปิดก็กินเวลานานแล้วอะเออมันค่อนข้างพิธีกรรมอะเออจริงของเขา ต่อมาใช้ Big Data นะคะหรือว่าฐานข้อมูลขนาดใหญ่เชื่อมโยงข้อมูลจากส่วนกลางไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำซ้อนในหลายแพลตฟอร์มอันนี้เรื่องจริงกรอกข้อมูลเยอะมากจะทำอะไรกรอกข้อมูลใหม่ตลอดเวนะคะ และเราจะทำอะไรอันที่สามก็คือปฏิรูประบบงบประมาณและแก้กฎหมาย ให้สามารถทำงานเอกสารที่จำเป็นผ่านระบบดิจิทัลได้นะคะอันนี้ดีอันนี้ดีมากเพราะว่าปริ้นเอกสารเยอะมากเนาะต้องเซ็นแบบเซ็นตอนทำพัสดุพัสดุนะคือเซ็นเอกสารเยอะมากแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เออคือเซ็นเอกสารประมาณเกิน10หน้าขึ้นไปเพื่อที่จะไปเก็บอยู่บนหิ้งเข้าใจไหม เข้าใจ feel นั้นไหมเออซึ่ง มันไม่ใช่อะเออมันไม่ใช่จริงๆ เสียเวลาทำหลังขดหลังแข็งเป็นเวลาแบบ หลายสิบนาทีนะถ้าเราไม่ชำนาญก็เป็นชั่วโมงนะเอกสารพัสดุอะสุดท้ายทำไงเซ็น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 แล้วทำไงไปอยู่บนหิ้งจ้าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะจ๊ะ อะแล้วก็ ทำอย่างไรให้สำเร็จนะคะ ก็มีสามข้อหลักๆเลยเดี๋ยวขวัญอ่านอะเดี๋ยวขวัญโชว์ให้ดูแล้วเดี๋ยวขวัญอ่านให้ฟังนะคะ ทำอย่างไรให้สำเร็จหรอ how เนาะ อันที่หนึ่งก็คือจัดทำแผนกรอบอัตรากำลังสายสนับสนุนโหอันนี้เขามาพร้อมวิธีแก้เลยนะไม่ใช่แค่พูดเฉยๆว่าลดภาระครูเพิ่มเพิ่มเวลาสอนอะไรอย่างเงี้ย เขามีแผนก็คือเขาจะต้องเพิ่ม กรอบอัตรากำลังสายสนับสนุน จัดทำแผนอัตรากำลังใหม่ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสำนักพัฒนาระบบบริหารบุคคลและนิติการ จัดทำแผนที่เปลี่ยนภาระงานจากครูไปสู่พนักงานสายสนับสนุน feel มหาลัยอะเออ feel ที่ขวัญอยู่ตอนเนี้ยก็คือเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยเนาะก็คือครูน่ะได้สอนเยอะกว่าครูในโรงเรียนแหละ ถึงแม้จะมีงานอื่นบ้าง แต่ว่างานที่ไม่เกี่ยวจริงๆ เช่นการบัญชีการเงินพัสดุอย่างเงี้ยไม่มีครูคนไหนทำเลยนะคะ โอเค อืม เปลี่ยนภาระจากครูไปสู่พนักงานสายสนับสนุนอย่างเป็นระบบอันนี้ดีมาก โอเค ระบุรายละเอียดความต้องการ นะเอกสารเนี่ยจะต้องระบุจำนวนบุคลากรที่ต้องการในแต่ละตำแหน่งนะไม่ว่าจะเป็นธุรการการเงินหรือว่าภารโรง แล้วก็ประเมินงบประมาณผูกพันต่อเนื่องให้ชัดเจนนะคะ อันนี้ดีเนาะโอเค เพราะว่าเราต้องมีงบประมาณที่มันชัดเจนเราถึงจะทำอะไรต่อได้ใช่ไหม นำเสนอต่อบอร์ดบริหารระดับชาตินำเสนอแผนดังกล่าวต่อคณะกรรมการกำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนภาครัฐหรือว่าคปรเพื่อขออนุมัติกรอบอัตรากำลังและงบประมาณในภาพรวมของประเทศนะคะ โอเค อันนี้คือ how ข้อที่1ค่ะ how ข้อที่2เราจะต้องยกเครื่องระบบการประเมินนะคะที่บอกว่าระบบการประเมินเป็นการปลูกผักชีอะไรอย่างนั้นใช่ไหม เขาจะเปลี่ยนเกณฑ์การประเมินโดยมอบหมายให้กคศออกหนังสือเวียนกำหนดแนวทางการประเมินครูใหม่ค่ะ โดยพิจารณาจากความก้าวหน้าของผู้เรียนในชั้นเรียนเนาะที่เกิดขึ้นจริงโดยใช้กลไกการนิเทศภายในตามแนวคิดการใช้โรงเรียนเป็นฐานนะคะ ก็เดี๋ยวคงไปดูในรายละเอียดอีกทีว่า ความก้าวหน้าของผู้เรียนแปลว่าอะไรเนาะหมายถึงคะแนนที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ใช่คะแนนก็ได้เนาะ แต่ดีนะก็คือว่าเราสอนอะไรไปเราแบบเหมือนวัด KPI จากสิ่งนั้นโดยตรงอะ่ะเออไม่ใช่แค่ ทำเอกสารสวยๆออกมาจบอะไรเงี้ยเนาะเราสอนเราก็ควรที่จะมีสิทธิ์ถูกประเมินว่าเราสอนดีหรือไม่ดีจากผู้รับบริการก็คือนักเรียนหรือผู้เรียนของเรานะคะ ต่อไป ยังอยู่ที่ข้อ2เนาะยกเครื่องระบบการประเมินนะคะ สร้างความเข้าใจเชิงนโยบายจัดประชุมซักซ้อมความเข้าใจร่วมกับเขตพื้นที่การศึกษาและกองการเจ้าหน้าที่ขององค์กรบริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทเพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าจริงๆ โรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยนอกจากอยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว เออยังอยู่ในสังกัดของท้องถิ่นด้วยนะเออ ที่ว่าเป็นโรงเรียนท้องถิ่นนะโรงเรียนเทศบาลอะไรต่างๆของแต่ละจังหวัดอะจริงๆแล้วก็จริงๆก็คือมีโรงเรียนเอกชนด้วยแต่เอกชนก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ารัฐบาลสั่งอะไรมาเนาะศึกษาธิการสั่งอะไรมาเขาก็ทำตามอยู่แล้วเนาะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือศึกษาธิการหรือส่วนกลางอะกับอปทหรือท้องถิ่นเนี่ยจะต้องไปคุยกันให้มันเรียบร้อยว่าสรุปแล้วจะเอายังไงกันแน่นะคะ ไงต่ออีก อ่ะ ข้อที่สองจบไปแล้วค่ะ เนาะ ข้อที่สามค่ะ ปฏิรูประบบงบประมาณและแก้กฎหมาย อันนี้คือการแก้ปัญหาเรื่องของอะไรนะ ภาระงานที่นอกเหนือจากหน้าที่เนาะ เราจะปฏิรูประบบงบประมาณและแก้กฎหมายยังไง เราจะแก้ไขพรบการจัดซื้อจัดจ้างพศ 2560 เพราะว่าพรบนี้เหมือนจะมีปัญหาหลายอย่างอยู่นะ เนาะ เพราะว่ามันก็คือล้าสมัยไปแล้วถูกไหมคะ มันก็น่าจะแบบโอ้มัน9ปีแล้วอะแน่นอนมันไม่มีเรื่องของลายเซ็นดิจิทัล มันไม่มีเรื่องของการกระจายอำนาจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณเนี่ย5 keyword หลักๆอะก็จะไปแก้ไขในพรบจัดซื้อจัดจ้างนี้นะคะ รองรับอะไรอันที่1ก็คือเรื่องของลายเซ็นดิจิทัลค่ะ ให้เอกสารการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยสามารถทำบนระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ ใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อแสดงเป็นหลักฐานการเบิกจ่ายและรับรองได้นะคะ รองรับอะไรอีก การกระจายอำนาจค่ะ มอบหมายให้พนักงานราชการหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเซ็นรับรองได้ ไม่จำกัดเฉพาะข้าราชการเท่านั้นเนาะ วิเอาจริงๆ บางงานนะ หรือบางทีนะ คนที่ทำงานจริงๆอ่ะไม่ใช่ครูที่เป็นข้าราชการ แต่เป็นครูอัตราจ้างทำ น้องที่เป็นแบบ เรียกว่าไงอ่ะ ที่ไม่ได้บรรจุอ่ะเป็นคนทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แอบไม่เป็นธรรมกับเขานิดนึงนะนึกออกปะคือครูบรรจุอ่ะ <laughs> กระซิบยังไง <laughs> กระซิบให้เสียงดัง ครูบรรจุเงินเดือนก็เยอะกว่า ได้สวัสดิการดีกว่า แต่ว่าเอามาให้อัตราจ้างทำ เงินเดือนก็น้อยกว่าแบบโอ้ my god ยุติธรรมตรงไหนอะไรเงี้ย ต่อมารองรับอันที่3ก็คือความเป็นธรรมแก่ผู้ปฏิบัติค่ะ จะปรับปรุงบทบัญญัติในกรณีที่สินค้าไม่ตรงตาม TOR ให้เป็นความรับผิดของผู้รับจ้างด้วย เพื่อลดภาระทางกฎหมายของครู โห อันนี้จริงมากเลย เพราะว่า ก่อนหน้านี้ คือทำอะไรคนที่ผิดคือครู คนที่ผิดคือคนเซ็นเนาะ แต่อันเนี้ยคือ หมายความว่า ให้ความเป็นธรรมกับครูอ่ะ คือ ไม่ใช่ว่าครูผิดอย่างเดียวนะ แต่ว่าผู้รับจ้างอ่ะก็ผิดด้วย เห็นไหม แปลว่าอะไร แปลว่าเอกชนที่จะเข้ามาเสนอสินค้า เขาก็จะต้องแบบระวังใช่ไหม เขาจะต้องเกรงกลัว เขาจะต้องจัดสินค้าที่ดีที่สุด มีมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพมากที่สุดให้กับบริการของการศึกษาบริการภาครัฐนะคะ ต่อไปอันที่4ค่ะ รองรับอะไรเอ่ย ออกประกาศกระทรวงและหนังสือเวียนเพื่อซักซ้อมแนวทางการทำงาน การเก็บเอกสารทางราชการแบบอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ก็คือเหมือนสร้างไอเนี่ย สร้างระบบอะเออให้มันดีในเมื่อเราให้ใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วเราก็จะต้องออกประกาศให้มันชัดเจนเนาะบอกให้มันชัดเจนว่าเรากำลังทำแบบนี้นะอะไรเงี้ย และสุดท้ายนะคะเราจะรองรับในเรื่องของการสร้าง Marketplace เนาะเพื่อการศึกษาเป็นแพลตฟอร์มจัดซื้อจัดจ้างที่ดีขึ้นนะดีขึ้นนึกออกปะ <laughs> สร้าง พัฒนาแพลตแพลตฟอร์มการจัดซื้อจัดจ้างให้ครูสามารถที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ตามความต้องการได้ตามกรอบงบประมาณที่ได้รับจัดสรรโดยที่ไม่ต้องทำเอกสารอุ๊ยอันนี้ขวัญดีใจแทนครู ครูพัสดุอะจริงๆต่อไปจะไม่ใช้ไม่ใช้คำว่าครูพัสดุเนาะก็จะใช้คำว่าแบบอะไรนะเจ้าหน้าที่พัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจด้วยถ้าเป็นแบบนี้นะคะโอเคอุ้ยก็หวังว่าทุกอย่างแบบมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ อย่างวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ คลิปที่1/7ขวัญก็เลือกที่จะทำนโยบายหรือเล่านโยบายที่ขวัญอินที่สุด หรือว่ามันใกล้เคียงกับขวัญที่สุดที่ขวัญเจอมา จนต้องลาออกจากราชการเนาะก็คือนโยบายเกี่ยวกับการศึกษานะคะ อ่านี่สามารถที่จะส่งนโยบายที่ชอบนี้ให้กับ ผู้คนจำนวนมากได้นะคะโอเค ลดงานครูอะเดี๋ยวขวัญทำงี้แล้วกันนะ ส่งถึงใครดีขวัญส่งถึงทุกคนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขวัญจะโพสต์ใน Facebook แล้วกันนะ จากขวัญเอง Khwanta วรรค semi เอ้ย colon colon เลยแหละไม่ใช่ semicolon ชีวิตเลือกได้ โอเค โอ้เดี๋ยวนะมันพิมพ์ได้ไหมเลือก อ้าว <laughs> ทำไมขวัญพิมพ์ไม่ได้ Khwanta ชีวิตเลือกได้ มันเลือกไม่ได้เหรอเนี่ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ Khwanta ทำยังไงดีทำยังไงดี อ๋อ มันจำกัดมันได้แค่นี้เหรออะอะ เอาเป็นว่าถ้าได้แค่นี้ขวัญก็ ขวัญก็ต้องไม่เอา semicolon เนาะ โอเค อืมคิดก่อน เอางี้แล้วกัน <laughs> ฮึบ อะขวัญเลือกอย่างนี้แล้วกันขวัญอยากได้คำว่าเซชี ขวัญอยากได้คำว่าอันเนี้ย อะ เอางี้แล้วกันนะคะ เขียนข้อความส่งถึงทุกคนเนาะก็คือ เออ กา สี่หก เพื่อ เปลี่ยน ประเทศ ไทย ไป ด้วย กันโอเคอะภายนี้แล้วกันจะได้ ของจองแปดกุมภา อ่าแปดกุมภากาสี่หกเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันนะคะ บันทึกรูปเพื่อส่งต่อเนาะเดี๋ยวรูปที่ได้เนี่ยขวัญจะไปโพสต์ใน Facebook แล้วกันนะเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะก็หวังว่า ทุกคน จะ ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้เนาะทำคลิปสั้นๆไม่เป็นจริงๆขออภัยนะคะ <laughs> ถ้าใครมีเวลาแล้วใครรู้สึกว่าเฮ้ยนโยบายเกี่ยวกับการศึกษาน่าสนใจโดยเฉพาะในเรื่องของการลดงานครูลดงานธุรการแล้วก็เพิ่มระบบดิจิทัลเนาะก็มาฟังคลิปนี้อีกทีก็ได้นะคะหรือว่ากลับไปอ่านเองก็ได้นะเอาผันดูอีกทีนึง เข้า Google พิมพ์คำว่านโยบายพรรคประชาชนเนาะแล้วเลือกการศึกษาการเรียนรู้นะคะคุณจะเจอหน้านี้นะคะ แล้วคุณก็ลองไปตามอ่านดูเนาะ นี่เดี๋ยวขวัญคลิกให้ดูอีกอันนึงก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันต่อไปขวัญก็จะไม่ได้พูดนโยบายการศึกษาแหละ อืมนี่เนื่องจากตอนนี้ขวัญมาอยู่ในระบบอาชีวะเนาะนี่ขวัญก็สนใจนโยบายนี้เหมือนกันนะคะเรื่องของอาชีวะเนาะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะเพราะว่ามันเป็นสายงานที่ตรงกับสายอาชีพมากที่สุดนะคะนี่ เห็นไหมแก้ปัญหาเรื่องของอะไรแก้ปัญหาการขาดแคลนครูจ้าครูช่างนะคะพัฒนาครูร่วมกับเอกชนอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าอาชีวะน่ะสุดท้ายอะเขาจะต้องใช้ทักษะของเขาไปทำงานในภาคเอกชนค่อนข้างเยอะเลยนะมีอะไรใช้ AI เข้ามาสนับสนุนค่าครองชีพลดทุนการศึกษานะคะนี่มีเรื่องของทวิภาคีมีเรื่องของภาษีแบบ BOI เนาะมีเรื่องการช่วยเหลือผู้เรียนรายภูมิภาคเนี่ยสร้างตลาดแรงงานเนี่ยค่ะสร้างความเชื่อมั่นจากสังคมเนาะ เนี่ยไปอ่านดูได้ทุกคน โอเค อ่างั้นขวัญจะขอจบ นโยบายเกี่ยวกับการศึกษาไว้เพียงเท่านี้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีก 6 คลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปไป ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาถึงวันที่ 7 กุมภาเลยเนาะส่วนวันที่ 8 ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของกฎข้อห้ามอะไรต่างๆของกกตหรือเปล่าขวัญก็จะเว้นว่างวันที่ 8 กุมภาไว้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ โอเค แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนอย่าลืมนะ ลองอ่านนโยบายดู ถ้าชอบก็กาค่ะ กาเบอร์ 46 กาเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย